รู้แค่นี้พลิกชีวิตแบบคนประสบความสำเร็จ คุณเคยคงมีความรู้สึกอิจฉาคนที่เขาประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ ว่าทำไมคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาถึงมีต้นทุนชีวิตที่ดีจัง และเขาก็สามารถทำอะไรประสบความสำเร็จ แต่ในทางตรงกันข้ามกันครับ เราก็อยากจะประสบความสำเร็จแบบเขาเหมือนกัน แต่เรามักจะเคยได้ยินคำนี้หรือเปล่าครับ ต้นทุนชีวิตของคนเราไม่เท่ากัน ทุกๆคนอยากจะประสบความสำเร็จ ทุกๆคนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ แต่มักจะมีข้อจำกัดบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เราไม่เดินต่อไปข้างหน้า และตัวเราก็ยอมแพ้ครับ มันอาจจะเป็นต้นทุนชีวิตของเราหรือเปล่าครับ ที่ทำให้เราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ ทุกๆคนคงเคยได้ยินคำพูดนี้ครับ เฮ้ย ฉันก็อยากจะประสบความสำเร็จนะ แต่ต้นทุนในชีวิตของฉันมันไม่เหมือนกับคนอื่น ใช่แล้วครับ ต้นทุนชีวิตเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับ ที่จะทำให้ตัวเราประสบความสำเร็จ หรือตัวเราไม่ประสบความสำเร็จ การที่ตัวเราเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะที่ดีกว่า มีโอกาสทางสังคมมากกว่า มันก็เป็นส่วนหนึ่งและเป็นองค์ประกอบหนึ่งครับ ที่ทำให้ตัวเราสามารถประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นกว่าคนทั่วๆไป แต่นั่นมันไม่ได้หมายความว่าการที่เราเกิดมาต้นทุนต่ำกว่าใครบางคน เราไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ต้นทุนในชีวิตเป็นเพียงแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นครับ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จหรือไม่ การที่เราจะประสบความสำเร็จได้ มันล้วนแล้วอยู่ที่ตัวเราทั้งสิ้นครับ ต่อให้วันนี้คุณมีต้นทุนชีวิตของคุณต่ำ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนทางด้านการเงิน ทางด้านครอบครัว หรือทางด้านต่างๆ ที่เราคิดว่าตัวเรามีต้นทุนต่ำ แต่การที่เราจะประสบความสำเร็จได้ครับ มันคือการที่เรามีต้นทุนทางความคิด คิดที่อยากจะประสบความสำเร็จ คิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น ถ้าวันนี้ต้นทุนทางสังคมของคุณเป็นต้นทุนที่สูงครับ แต่คุณไม่มีต้นทุนทางความคิดเลย คุณก็จะเป็นคนล้มเหลวคนหนึ่งครับ แต่ในทางตรงกันข้ามกัน ถ้าเรามีต้นทุนทางความคิดที่ดี และความคิดของเราเป็นความคิดที่ทำให้เราเติบโต การที่เรามีต้นทุนทางความคิดที่ดี มันจะสามารถส่งเสริมทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าคนที่มีต้นทุนทางความคิดที่ต่ำกว่าเราครับ คุณลองสังเกตคนที่เขาประสบความสำเร็จดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับโลกหรือในสายงานในอาชีพของคุณ บางคนเป็นต้นทุนที่ต่ำมากเลยครับ บางคนอาจจะเป็นเด็กชานเมืองที่มีโอกาสด้อยการศึกษา แต่เขาสามารถสอบชิงทุน ได้เรียนในมหาลัยระดับประเทศได้ นี่ก็คือความสำเร็จของเขาครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย หรือเอเชีย หรือยุโรป หรือคนประสบความสำเร็จที่เรารู้จักกัน ไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์ หรือแม้กระทั่งแจ็ค หม่า คุณเห็นไหมครับ ต้นทุนชีวิตของเขาตั้งแต่ตอนแรก มันไม่ได้สวยหรู ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอุปสรรคสำหรับเขา หรือเป็นความท้าทายสำหรับเขาก็ได้ครับ แล้วแต่มุมมอง แต่ต้นทุนความคิดของเขา เขาอยากจะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น เขาอยากจะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่เติบโตมากยิ่งขึ้น สิ่งนี้เองครับที่มันจะทำให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณได้ พอเรามีต้นทุนทางความคิด สิ่งต่อมาครับ เราจะต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเราเอง เราไม่สามารถที่จะคว้าโอกาสได้เลย ถ้าเราหยุดอยู่กับที่ การที่ตัวคุณจะประสบความสำเร็จได้ครับ คุณจะต้องสร้างโอกาสให้กับตัวคุณเอง ถึงแม้วันนี้คุณทำงานประจำ แต่คุณอยากจะเติบโตในอาชีพของคุณ คุณก็ต้องแสดงตัวตนออกมา สร้างโอกาสว่าฉันสามารถทำงานนี้ได้ และคุณจะสามารถประสบความสำเร็จอยู่ในระดับสูงขององค์กรของคุณได้ครับ แต่การจะสร้างโอกาสให้กับตัวเราเองได้ บางครั้งเราก็ต้องใช้เวลาใช้ความอดทนรอ และคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขารู้สิ่งนี้ดีครับว่า การที่เขาจะรอคอยความสำเร็จได้นั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ และมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะการที่เราสะสมความสำเร็จไปเล็กๆน้อยๆในทีละวัน สิ่งนี้เองครับ มันจะเป็นตัวกำหนดโอกาสชีวิตของคุณ คุณไม่เคยรู้เลยครับว่าผลงานของคุณชิ้นไหน จะไปเข้าตาผู้บังคับบัญชาของคุณ หรือคุณอ่านหนังสือเล่มไหน หน้าไหน มันจะปลดล็อกทางความคิดของคุณ แต่การที่เราทำมันซ้ำๆในทุกๆวัน มันเป็นการสะสมความสำเร็จทีละเล็กทีละน้อย ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราครับ มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่คอยมาต่อ และสร้างความสอดคล้องให้กับชีวิตของเราได้ คำว่าต้นทุนชีวิตของเราต่ำ เราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ ขอให้คุณตัดคำนี้ออกไปจากสารระบบก่อนเลยครับ เพราะคำพูดเหล่านี้เป็นเพียงแค่ข้ออ้างที่ทำให้เราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลย แต่จะเป็นข้ออ้างที่ฉุดรั้งชีวิตของเรามากกว่า การที่เรามีต้นทุนในชีวิตต่ำ เราสามารถประสบความสำเร็จได้ เพียงแค่ตัวเราสร้างสภาพแวดล้อมให้กับตัวของเราใหม่ครับ ฟังพอดแคสต์ ฟังสื่อที่อัปเกรดสมองของเรา อ่านหนังสือ เปลี่ยนวงสนทนาใหม่ คบเพื่อนที่เขาประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณไม่สามารถหาสังคมใหม่ๆได้ คุณก็ลองเปลี่ยนสื่อที่คุณเสพดูก็ได้ครับ เพราะสิ่งนี้เองจะทำให้เราพัฒนาตัวเราเองมากยิ่งขึ้น และเรายังสามารถเอาสิ่งที่เราเรียนรู้และพัฒนาไปสร้างโอกาสที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ ต้นทุนในชีวิตของเราอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรก็ตาม แต่เราสามารถมีต้นทุนทางความคิด ให้เป็นต้นทุนทางความคิดของคนที่เขาประสบความสำเร็จได้ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขารับผิดชอบชีวิตของเขาอย่าง 100% ครับ และในวันนี้ใคร get มากขึ้น พิมพ์คำว่า get มากขึ้นมาให้ผมหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมจ่าเนส สวัสดีครับ